Welcome to FINNOMENA Podcast. Unlock your investment potential.
สวัสดีครับ พบกับ FINNOMENA Weekly Wrap Up ครับ รายการที่จะพาคุณไปพบกับข้อมูลข่าวสารการลงทุนในรอบสัปดาห์ที่น่าจับตามอง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ FINNOMENA Weekly Market Wrap Up ประจำสัปดาห์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคมนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ก็มีเรื่องการประชุม Fed ครับ ซึ่งหลายฝ่ายก็จับตามองกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในเรื่องของ คิว อี Tapering จะเกิดขึ้นหรือเปล่าแล้วแผนการจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เราได้บทสรุปออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับฟังกัน ในช่วงเวลาเดียวกันครับ ตลาดก็มีความกังวลในเรื่องของ Evergrande ครับ บริษัทอสังหายักษ์ใหญ่ของจีนเนี่ยว่าจะล้มละลายหรือไม่นะครับ แล้วถ้าเกิดล้มละลายแล้วจะมีผลอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาฟังกันนะครับ ในสัปดาห์นี้ครับ ตัวเลขจะไม่เยอะมากนะ ไฮไลท์เด็ดๆ น่าจะไปอยู่ที่ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของจีนครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาพรีวิวให้ฟังนะครับ เราไปเริ่มกันที่การประชุม Fed กันก่อนเลยครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผลก็ออกมาตามคาดครับ สำหรับอัตราดอกเบี้ยก็คือไม่มีการปรับครับ อย่างที่เจอโรมโพเวลบอกว่าเจอกันอีกทีปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ สำหรับการปรับอัตราดอกเบี้ย ในส่วนที่จับตามองกันครับ สำหรับ คิว อี ก็สรุปแล้วว่าไม่มีการเปิดเผยใดๆออกมานะครับ เจอโรมโพเวลก็พูดออกว่ายัง ยังไม่ปรับตอนนี้ครับ แต่บอกว่าเร็วๆนี้ ซึ่งตลาดก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แล้วก็ในการให้สัมภาษณ์ครับ Press Conference หลังจากการประชุมเสร็จเนี่ย เจอโรมโพเวลก็บอกว่าตัว คิว อี Tapering น่าจะเสร็จสิ้นก็ราวๆกลางปีหน้าครับโดยรวมๆแล้วเขาก็ปะติดปะต่อกันครับ ตลาดก็สรุปออกมาว่า คิว อี Tapering เนี่ยน่าจะเกิดในการประชุมเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ แล้วก็ใช้เวลาไปจนถึงกลางปีหน้าครับ ในเวลาเดียวกันครับ มันมีเรื่องของ dot plot ด้วยคือมุมมองอัตราดอกเบี้ยของคณะกรรมการนโยบายการเงินทั้ง สิบแปด ท่านนะครับ ก็ในครั้งนี้ครับ เก้า ใน สิบแปด เนี่ยมองว่าปีหน้าควรขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมา สอง ท่านครับ เมื่อเดือนมิถุนายนมองว่าเอ่อควรปรับดอกเบี้ยขึ้นปีหน้าเนี่ย เจ็ด ท่านเท่านั้น ก็เพิ่มขึ้นมาอีก สอง ท่านเป็น เก้า ท่านนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยดูแล้วมันดูมีโทน hawkish มากๆเลยนะครับ ตลาดน่าจะกังวล ซึ่งครั้งที่แล้วตลาดกังวลนะ แต่ครั้งนี้ตลาดไม่กังวลครับ น่าจะประกอบไปด้วย สอง ปัจจัยครับ หนึ่ง คือคณะกรรมการเนี่ย เจ็ด จาก สิบแปด ท่านครับ ปีหน้าก็คงจะไม่ได้โหวตนะครับ ในมุมมองของอัตราดอกเบี้ยว่าจะปรับหรือไม่ปรับ คือการลงคะแนนเสียงจริงๆเนี่ยเจ็ดท่านใน สิบแปด ท่านเนี่ยจะไม่ได้ออกเสียงนะครับ ก็จะเป็นท่านอื่นๆเข้ามาแทน ซึ่ง มุมมองตลาดก็เลยบอกว่าเฮ้ยคงไม่ได้เหมือนอย่างนี้แล้วล่ะนะครับ ก็เลยยังไม่ได้น้ำหนักเยอะมากนะ พร้อมกันนั้นเนี่ยเจอโรมโพเวลก็บอกเหมือนกันครับ เหมือนเดิมเลยด้วยนะครับ ว่า คิว อี เนี่ยที่ลดลงไปไม่ได้หมายความว่าเป็นการส่งสัญญาณนะ ว่าจะขึ้นดอกเบี้ย เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมีปัจจัยที่ต้องพิจารณาลึกซึ้งกว่าการลด คิว อี เพราะฉะนั้น คงไม่ใช่เร็วๆนี้ แล้วก็บอกเลยว่าน่าจะลดดอก เอ่อ ลด คิว อี ให้เสร็จก่อนนะครับ ถึงจะทำการขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ ซึ่งก็ตลาดก็ คงมองว่าโอ้โหอีกทีก็ปลายปีหน้าครับเผลอๆยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม อย่างที่เคยบอกไว้ครับตลาดเลยไม่ได้กังวลมากกับประเด็นนี้นะครับไปดูตัวสุดท้ายครับในเรื่องของประมาณการเศรษฐกิจที่ออกมาพร้อมกันเหมือนกันนะฮะก็ตัว จี ดี พี ปีนี้ครับอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปรับลดประมาณการลงมาหน่อยจากเมื่อเดือนมิถุนายนที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นผลของโควิดนะฮะในส่วนของ unemployment rate เนี่ยปรับเพิ่มมานิดนึงครับจาก สี่จุดห้า เป็น สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็โควิดบ้างครับมีเรื่องของภัยธรรมชาตินิดหน่อยแล้วก็เป็นเรื่องของไอ้พวกสวัสดิการที่มันยังดีอยู่ครับทำให้คนไม่ค่อยออกมาสมัครงานกันนะครับก็เป็นอีกปัจจัยนึงครับในส่วนของ พี ซี อี inflation ครับตัวอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเอ่อเมื่อเดือนมิถุนายนเนี่ยคาดไว้ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ตอนเนี้ยปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะนะครับแต่คาดการณ์ของปีหน้าปรับเพิ่มขึ้นมาที่แค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็เป็นการบอกแบบไม่ต้องบอกครับนะฮะก็เฟดใช้ภาพเหมือนเกสโนวาครับบอกแบบไม่ต้องบอกก็คือบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยเรายังมองว่าเป็นเรื่องของความชั่วคราวอยู่นะครับปีหน้าจะกลับมาสู่สภาวะปกติแต่ช่วงนี้อาจจะชั่วคราวแบบยาวหน่อยเท่านั้นเองนะครับในส่วนของ Core พี ซี อี นะพอตัดในเรื่องของน้ำมันออกในเรื่องของอาหารออกก็ปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันครับจาก สามจุดศูนย์ เป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการเอ่อตอกย้ำไปว่ามุมมองอ่ะอ่ะเงินเฟ้อชั่วคราวแหละแต่นานหน่อยนะครับ แล้วก็เราไปดูกันต่อครับสำหรับ Evergrande นะ Evergrande เนี่ยเป็นประเด็นที่มีคำถามเข้ามาเยอะมากนะครับและน่าเป็นคำถามของใครหลายๆท่าน เอ่อเรามาดูกันหน่อยครับหนี้ทั้งหมดของ Evergrande เนี่ยมีอยู่ประมาณ สามแสน ล้านดอลลาร์ครับโดยที่ สามแสน ล้านดอลลาร์เนี่ยแหละครับแบ่งเป็นเจ้าหนี้การค้านะที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยแหละครับที่เข้าไปรับเหมาต่อในโครงการนั้นๆของ Evergrande เนี่ยรวมๆทั้งหมดประมาณแสนล้านดอลลาร์นะครับ สามแสน แบ่งเป็นเจ้าหนี้การค้าแสนล้านดอลลาร์นะครับในอีก หนึ่งแสนล้านดอลลาร์คือเงินกู้และก็พวกบอนด์นะครับที่ปล่อยออกไปทั้งบอนด์ที่เป็นตราสารหนี้ที่เป็นค่าเงินหยวนแล้วก็เป็น ยู เอส ดี นะครับเป็นดอลลาร์ก็รวมๆกันหมดมีประมาณแสนครับโดยสรุปคือ สามแสนล้านเนี่ยแบ่งเป็นเจ้าหนี้การค้าแสนกว่าๆครับแล้วก็เป็นพวกเงินกู้ทั้งหลายเนี่ยแสนกว่าๆเหมือนกัน ซึ่งพูดถึงเจ้าหนี้การค้าแล้วต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่รัฐบาลจีนต้องเข้ามาดูแลหน่อยนะครับเพราะเจ้าหนี้การค้าคือพวกรับเหมาแล้วก็มีแรงงานมีคนงานอยู่เยอะครับประมาณ สามจุดแปด ล้านคนเลยนะทั่วประเทศอ่ะตรงนี้ยังไงปล่อยให้ล้มไม่ได้ครับปล่อยให้ขาดการจ้างงานไม่ได้น่าจะกระทบอย่างต่อเนื่องไปสู่ภาคการบริโภคไม่มากก็น้อยครับแล้วก็ไอ้แสนล้านที่ผมบอกอีกอันนึงคือเงินกู้เนี่ย แบ่งเป็นเงินที่กู้มาจากธนาคารในประเทศอะประมาณ แปดหมื่น ล้านเลยนะครับแปลว่าหนี้ทั้งหมดเนี่ยมันมาจากการกู้ในประเทศกับธนาคารกันเองอะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆอะแบ่งเป็น offshore bond ยี่เอ่อประมาณเกือบทั้งหมดเลยแหละครับ ประมาณ สองหมื่น ล้าน แล้ว onshore bond น่ะแค่ แปดพัน กว่าล้านเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ข่าวที่มันออกมาว่าเฮ้ยผิดชำระดอกเบี้ยเนี่ยต้องไปดูด้วยว่าเป็นการผิดชำระดอกเบี้ยที่ไหน ถ้าเป็นพวกพันธบัตรเป็นเป็นหุ้นกู้ที่เป็น offshore bond เนี่ยต้องบอกเลยว่าน้ำหนักไม่ค่อยเยอะครับ น้ำหนักที่เยอะจริงๆอ่ะคือไอ้ตัวที่กู้มาจากธนาคารที่ แปดหมื่น ล้านนะครับ ตรงนู้นแล้วก็เจ้าหนี้การค้าครับ ตรงเนี้ยคิดว่าต้องเข้ามาเจรจานะฮะในส่วนของรัฐบาลจีนน่าจะ เรียกว่า provide liquidity แบบอ้อมๆเข้าไปในตลาดมากกว่าครับ คงไม่ได้เข้ามาช่วยอย่างเต็มที่ เพราะเคยพูดไว้แล้วว่าเราจะลดการช่วยเหลือนะ ถ้าเกิดเข้ามาช่วยอย่างนี้มันมันเสียฟอร์มไปหน่อยครับ แล้วก็ทำให้ผิดวินัยด้วย บริษัทอื่นๆก็เฮ้ย อ้าว ถ้าเกิดเราใหญ่พอแล้วเราล้มไป เดี๋ยวก็เข้ามาช่วยกันอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้มาทำให้เสียวินัยนะครับ ก็ต้องติดตามกันว่า รัฐบาลจีนจะเข้ามาในเวไหนครับ แต่สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดจะเห็นไหมครับว่าค่อนข้างใหญ่นะ แล้วปล่อยให้ล้มลงไปมันกระทบกับเศรษฐกิจในภาพใหญ่ เพราะฉะนั้น รัฐบาลน่าจะเข้ามาช่วยนะครับ ในส่วนสัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องของ พี เอ็ม ไอ จีน เรามาดูกันหน่อยนะครับ พี เอ็ม ไอ จีนเนี่ยก็ยังดูภาพแล้วชะลอตัวอยู่หน่อยๆนะครับสำหรับ Manufacturing พี เอ็ม ไอ เนี่ยเดือนกันยายนคาดว่าจะออกมาที่ ห้าสิบจุดสอง นะครับ ฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับจากเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วอยู่ที่ ห้าสิบจุดหนึ่ง นะครับ ภาพก็ยังไม่ได้ดูพีคขึ้นมาเหมือนก่อนหน้านี้นะครับ ปกติตัวเนี้ยช่วง สักประมาณครึ่งปีแรกจะอยู่ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่ดีกว่าแหละนะครับ ในส่วนของ non manufacturing พี เอ็ม ไอ ยังไม่มีคาดการณ์ออกมานะครับ แต่เดือนที่แล้วอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า เท่านั้น ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ดีเลยนะครับ ตัวเลขตัวนี้เนี่ยที่ผมเคยบอกไปแหละว่าห้ามต่ำกว่า ห้าสิบ นะ อย่างน้อยๆขอให้มันเกิน ห้าสิบ ไปก่อน แล้วมันต่ำกว่า ห้าสิบ แปลว่าภาพข้างหน้าเนี่ยเป็นภาพที่เป็นภาพการหดตัวมากกว่านะครับ ก็อยากให้ตัวเนี่ยออกมาฟื้นเกินกว่า ห้าสิบ ก็จะเป็นภาพที่ดีกับตัวเศรษฐกิจจีนเลยนะครับ แต่ก็ดูแล้วยังยากอยู่นะในสภาวะอย่างนี้ก็คือทั้งมีเรื่องของโควิดเข้ามา กระทบเป็นระยะ แล้วก็มีเรื่องของเศรษฐกิจจาก Evergrande ด้วยนะครับ ในส่วนของไข่ซิ่น Manufacturing พี เอ็ม ไอ ก็เหมือน พี เอ็ม ไอ ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ แต่เป็นทางภาคเอกชนที่ชื่อว่าไข่ซิ่นเป็นคนทำบ้างครับ เมื่อสักครู่นี้เป็นรัฐบาลทำเนาะ ตัวไข่ซิ่นเนี่ยก็จะประกาศของเดือนกันยายนเช่นเดียวกันเลยในวันเดียวกันด้วยนะครับ คาดไว้ที่ สี่สิบเก้าจุดหก นะ เพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วที่ สี่สิบเก้าจุดสอง ก็ภาพจะแตกต่างจากของภาครัฐนิดนึงของภาครัฐจะเกิน ห้าสิบ ไปแล้วครับ ภาพมันจะเป็นภาพขยายตัวละ แต่ของไข่ซิ่นซึ่งเป็นเอกชน ภาพยังอยู่ในฝั่งหดตัว แต่หดตัวในในมุมมองที่ดีขึ้นนะครับ แตกต่างกันตรงนี้ แต่ส่วนตัวอยากให้ตัวเนี้ยเกิน ห้าสิบ กันทั้งหมดนะครับ เราก็มาติดตามกัน ประกาศในวันพุธช่วงเช้าๆนะครับ ประมาณ แปดโมงถึง เก้าโมงนะครับ ตัวต่อไปครับไม่ค่อยมีน้ำหนักมากแล้วนะครับสำหรับตัว จี ดี พี ไตรมาสที่สองของสหรัฐครับเพราะก่อนหน้านี้ประกาศมาสองครั้งละเป็นเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ถึง หกจุดหก ครับซึ่งครั้งนี้ก็ forecast ไว้ที่ หกจุดหก ซึ่งคงไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมายแล้วแล้วก็รับไปในข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของที่เหลือครับจะเป็นตัว ซี พี ไอ ของยุโรปครับหรือตัวเงินเฟ้อนะคาดการณ์ยังไม่มีออกมามีเพียงตัวเดียวเท่านั้นนั่นคือ ซี พี ไอ ครับที่รวมเรื่องของพลังงานและอาหารเข้าไปด้วยสำหรับเดือนกันยายนคาดไว้ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าที่ สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นภาพที่ยังไม่ได้ดูน่ากลัวขนาดนั้นสำหรับตัวเงินเฟ้อนะครับอย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งครับว่ายุโรปเนี่ยต้องการเรื่องของเงินเฟ้ออยู่แล้วดังนั้น อี ซี บี คงไม่ได้รีบร้อนจะ ควบคุมเรื่องของเงินเฟ้อมากมายครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยตลอดสิบปีเลยนะตั้งแต่ วิกฤตซับไพรม์จนถึงก่อนเกิดโควิดเนี่ยโอ้โหเรียกว่ายุโรปนี่กระตุ้นเรื่องของเงินเฟ้อมาโดยตลอดแล้วไม่เคยขึ้นเลยครับตอนนี้ก็บทจะขึ้นก็ขอให้มันช่วยขึ้นในนิดนึงไปช่วยดันเศรษฐกิจมาหน่อยนะครับซึ่งตัวนี้เชื่อเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะสักปีสองปีถัดจากนี้ตัวเลขก็จะกลับไปสู่สภาวะปกติครับคือขาดเงินเฟ้อนั่นเองนะครับก็คิดว่า อี ซี บี คงสบายตัวครับคงไม่ต้องมารีบร้อนอะไรแล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการอยู่แล้วครับคือทำมาโดยตลอดไม่ได้กระตุ้นเลยสุดท้ายโควิดมาช่วยก็คงต้องปล่อยไหลไว้ก่อนครับให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวมากกว่านี้ด้วยก็ทั้งหมดครับจะเห็นว่า น่าจะอยู่ในภาวะที่ตลาดวิ่งตาม ข่าวสารต่างๆรายวันมากกว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของ Evergrande นะครับหลังจากนี้อาจจะมีเรื่องของ Stimulus Bill เข้ามาของ Biden นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะตกลงกันอย่างไรทั้งฝั่ง Evergrande แล้วก็ฝั่งของ Biden กับทาง สภาของทางสหรัฐนะครับก็ถ้ามีข่าวอะไรออกมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับในพอดแคสต์นี้ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่รับฟังกันนะครับก็ยังไงมีอะไรก็ติชมเข้ามาได้นะครับขอบคุณมากครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ FINNOMENA ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena dot com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้ทั้ง iOS และ Android FINNOMENA Unlock Your Investment Potential.